การเปลี่ยนไปของคนรักเป็นเรื่องที่หลายๆคนประสบปัญหานะครับเพราะคนเรามักจะสนใจอีกฝ่ายน้อยลงเมื่อคบกันไปนานๆบางทีอาจจะเป็นเพราะความเบื่อหรือว่ามีคนอื่นแต่บางครั้งนะครับเขาอาจจะรู้สึกรักคุณเหมือนเดิมแต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนรักอิสระและอยากมีเวลาส่วนตัวบ้างก็เท่านั้นเองเมื่อรู้สึกว่าแฟนเปลี่ยนไปลองสังเกตดูก่อนที่จะโวยวายว่าเขาตีตัวออกห่างคุณเพราะสาเหตุอะไรแล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย ควรทำอย่างไรดีเมื่อรู้สึกว่าแฟนเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะครับ ลองมาดูกันที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจก่อนในความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขประกอบไปด้วยความต้องการพื้นฐานห้าอย่างก็คือการเอาตัวรอดความรักและความเป็นเจ้าของรวมถึงอำนาจอิสระและความสนุกด้วยครับซึ่งคุณจะต้องทำความเข้าใจทั้งตัวคุณเองและแฟนของคุณก่อนว่าพวกคุณให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่เพราะเขารักคุณน้อยลงนะครับแต่เขาอาจจะให้ความสำคัญกับอิสระเท่านั้นเองซึ่งคุณจะต้องคุยและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ สอง ถามอย่าคิดไปเองเมื่อคุณรู้สึกคุณก็ควรที่จะถามอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเขาไม่รักหรือว่ามีคนอื่นคุณอาจจะแค่คิดไปเองแต่ความจริงอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นสุดท้ายอาจจะลงเอยด้วยการทะเลาะกันและคุณได้ทำร้ายความรู้สึกของคนที่คุณรักไปแล้วนะครับ สาม เจอกันครึ่งทางถ้าคุณเป็นคนที่ติดแฟนแต่แฟนของคุณเกิดรักอิสระมากๆคุณทั้งสองคนควรมาเจอกันคนละครึ่งทางมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้นะครับการที่คนสองคนที่มีความแตกต่างกันแต่มารักกันมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรหรือว่าเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ในบางครั้งคุณจะต้องพูดคุยกันให้มากขึ้นทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและปรับตัวเข้าหากันแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอสำหรับความรักของคุณทั้งสองคนแล้วนะครับ สี่ ถามตัวเอง สามคำถามที่คุณควรจะถามตัวเองนะครับเพื่อตัดสินใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณพร้อมที่จะไปต่อหรือเปล่าหรือคุณมีความสุขกับความรักแบบนี้หรือไม่คุณรักและให้เกียรติแฟนของคุณไหมแล้วถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนคนคนนี้จะยังเป็นคนที่คุณคบด้วยหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ดีท่านที่รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ